สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่ามาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันจันทร์วันที่ 26 เดือน 6 2566 กับแนวทางของแอดจอยจ้าสำหรับมื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีอีกมื้อหนึ่งเนาะจ้าวันที่ 26 เดือน 6 2566 สวยงามสำหรับผลนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันศุกร์ที่ผ่านมาวันที่ 23 จ้า วันที่ 23 นี่แนวทางของเฮาผ่านไปเนาะจ้าต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้ารอบเช้ากับรอบบ่ายติดเบิ้ลอยู่ที่ 11 รอบเช้าผลออก 2 3 3 5 5โอ้โหเบิ้ลบนเบิ้ลล่าง ติดเบิ้ล11มา33กับ55รอบเช้า สำหรับรอบบ่าย1 5 4 3 4 5 4เด่น4วิ่งรูด4อยู่รอบเช้ามาออกในรอบบ่ายเนาะจ้ะสำหรับสายวิ่งสายรูดหรือว่าสายจอของเฮาเนาะจ้ะถ้าเกิดว่านำ4 5หรือว่าเด่น4วิ่งรูด4มารูดมาวิ่งรอบบ่ายด้วยก็อาจสิพอมีโชคอยู่บ้างเนาะจ้ะ สำหรับวันที่20วันศุกร์วันที่23ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้าแนวทางตัวเลขถูกตัวมีเข่ามีรุดเนาะจ้ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเนาะจ้ะแอดจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบค่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านจ้า ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์จ้ะขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่รับชมแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกับแอดจอยเนาะจ้าสำหรับนิเคอิมื้อนี้ตามกันต่อรุ่นกันต่อจ้าสำหรับวันจันทร์ของเฮามื้อนี้แนวทางสีมาให้ตามสูตรอีกหรือบ่อันนี้ก็ต้องรอรุ่นไปด้วยกันเนาะจ้า สำหรับนิเคอิรอบเช้าเด่นวิ่งรูดอยู่ที่7กับ6รอบเช้ากับรอบบ่ายมื้อนี้คือ6ชน ขอ ติดเบิ้ลไว้66ด้วยละกันเนาะ รอบเช้ากับรอบบ่ายจ้ะเด่น7วิ่งรูด7จับคู่72 73 75 71 74สำหรับเด่น6วิ่งรูด6จับคู่62 63 61 64 65 สำหรับรอบบ่าย5จ้ะเด่น6วิ่งรูด6เด่น5วิ่งรูด5ติดเบิ้ลไว้อยู่ที่6 6เพราะว่ารอบเช้ากับรอบบ่าย6ชนเนาะจ้า หรือว่าพี่น้อง FC ถ้าเกิดว่ามักเบิ้ล66กะกับหัวได้เนาะอ่ะกับหัวไว้บ่เสียหายเนาะจ้ะสำหรับเบิ้ล66มักตีลังกาคือกันเนาะจ้าสำหรับเด่น6วิ่งรูด6รอบบ่าย61โอ้โหตัวหนังสือขอเขียนใหม่ละกันเนาะจ้า เด่น6วิ่งรูด6รอบบ่ายจับคู่61เขียนใหม่ละกันเนาะเมื่อกี้นี่คือตัวหนังสือเล็กไปเนาะจ้าพี่น้อง FC สิมองบ่เห็นเนาะ61 62 63 64 68สำหรับ68ถ้ามักถ้าชอบก็นำมาเป็นแนวทางของรอบเช้าได้เนาะจ้า สำหรับเด่นหาวิ่งรูดหาจับคู่56 51 53 52 54สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า รอบบ่ายเน้นอยู่ที่52 53 61 64 62กับ64 71กับ73จ้า สำหรับหุ้นฮั่งเส็งวันจันทร์มื้อนี้กับประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้าค่ะ รับชมไว้เป็นแนวทางถ้ามักถ้าชอบคอยตามเนาะจ้าถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าเข้ามาแล้วก็กดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะจะมีทางหุ้นฮั่งเส็งหุ้นนิเคอิลาวพัฒนาของเฮาวันศุกร์ที่ผ่านมาถือว่าฟุกๆกันเลยทีเดียวเนาะจ้า เด้งๆกันเลยทีเดียวเนาะเขาตัวใดแบบใดก็สามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้แอดจอยต้องขอตัวลากันไปก่อนเนาะจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า